ยินดีต้อนรับสู่ Tech Mobile Hub ช่องของเราที่จะพาคุณไปรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ เทคโนโลยีล่าสุด และข้อมูลที่เข้าใจง่ายสำหรับทุกคน หากคุณเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารมือถือก่อนตัดสินใจซื้อ ช่องนี้คือคำตอบของคุณวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเจ็ด แบบละเอียดทั้งรีวิวสเปคและฟีเจอร์เด่นทั้งหมดเพื่อช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อย่างชัดเจนที่สุด สองพันยี่สิบหก Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเจ็ด มาพร้อมดีไซน์ที่ดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น ตัวเครื่องมีความบางและจับถนัดมือ วัสดุด้านหลังให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหรา พร้อมผิวสัมผัสแบบด้านที่ช่วยลดรอยนิ้วมือ ทำให้ตัวเครื่องดูสะอาดตาอยู่เสมอ กรอบเครื่องถูกออกแบบมาอย่างลงตัว ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันรู้สึกสบาย ไม่เมื่อยมือแม้จะใช้งานเป็นเวลานานนอกจากนี้ยังคาดว่าจะมีการปรับปรุงในเรื่องของความทนทานต่อฝุ่นและน้ำ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานในทุกสถานการณ์ ด้านหน้าของ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเจ็ด มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ที่ให้ประสบการณ์การรับชมที่ยอดเยี่ยม หน้าจอ Super AMOLED แสดงสีสันสดใสคมชัดและให้สีดำที่ลึกเป็นธรรมชาติความสว่างของหน้าจอสูงทำให้สามารถใช้งานกลางแจ้งได้อย่างสบายตา อัตรา refresh rate ที่สูงช่วยให้การเลื่อนหน้าจอและการใช้งานทั่วไปลื่นไหลมากขึ้น ไม่ว่าจะดูวิดีโอเล่นโซเชียลมีเดียหรือเล่นเกมหน้าจอของรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ในด้านประสิทธิภาพการทำงาน สองพันยี่สิบหก Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเจ็ด มาพร้อมชิปประมวลผลที่ทรงพลังและประหยัดพลังงาน รองรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ทั้งการใช้งานทั่วไปการทำงานหลายแอปพร้อมกันและการเล่นเกมตัวเครื่องทำงานได้อย่างลื่นไหล ไม่มีอาการหน่วงให้เห็นชัดเจนหน่วยความจำแรมที่ให้มาอย่างเพียงพอช่วยให้การสลับแอปเป็นไปอย่างรวดเร็ว ส่วนพื้นที่เก็บข้อมูลภายในก็มีตัวเลือกที่เหมาะกับผู้ใช้งานทุกระดับ ระบบกล้องของ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเจ็ด ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจ กล้องหลังถูกออกแบบมาให้ถ่ายภาพได้หลากหลายสถานการณ์ กล้องหลักให้ภาพที่คมชัดสีสันสมจริง และมีช่วงไดนามิกที่ดีไม่ว่าจะถ่ายภาพกลางวันหรือในที่แสงน้อยก็ยังได้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ เลนส์มุมกว้างช่วยให้คุณเก็บภาพวิวหรือภาพกลุ่มได้ครบถ้วนมากขึ้น ส่วนเลนส์เสริมอย่างมาโคร หรือเลนส์วัดความลึกช่วยเพิ่มลูกเล่นในการถ่ายภาพ ทำให้ภาพบุคคลมีมิติและฉากหลังเบลอสวยงาม กล้องหน้าก็ให้คุณภาพที่ดีเหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่และการวิดีโอคอล แบตเตอรี่ของ สองพันยี่สิบหก Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเจ็ด ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานตลอดวัน ด้วยความจุแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานไม่ว่าจะดูวิดีโอเล่นเกม หรือใช้งานอินเทอร์เน็ตต่อเนื่อง สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้เกิน หนึ่ง วันโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย นอกจากนี้ยังรองรับระบบชาร์จเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดเวลาและกลับมาใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนของซอฟต์แวร์ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเจ็ด ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันล่าสุดพร้อม One ยู ไอ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามและใช้งานง่าย Interface ถูกออกแบบมาให้เป็นมิตรกับผู้ใช้ มีฟีเจอร์อำนวยความสะดวกมากมาย และสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของแต่ละคน Samsung ยังให้ความสำคัญกับการอัปเดตซอฟต์แวร์และแพทช์ความปลอดภัย ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ในระยะยาว ด้านการเชื่อมต่อและฟีเจอร์อื่นๆ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเจ็ด รองรับการเชื่อมต่อที่ครบครันทั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงบลูทูธที่เสถียรและระบบนำทางที่แม่นยำคุณภาพเสียงจากลำโพงก็ดีเหมาะสำหรับการดูหนังฟังเพลงแอร์และเล่นเกมโดยไม่ต้องพึ่งหูฟังตลอดเวลา รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ช่วยให้การใช้งานโดยรวมดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเจ็ด เป็นสมาร์ทโฟนที่มีความสมดุลในทุกด้าน ทั้งดีไซน์หน้าจอประสิทธิภาพกล้องแบตเตอรี่และซอฟต์แวร์เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมือถือคุณภาพดีในระดับกลางถึงพรีเมียม โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายในราคาสูงแบบเรือธง ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบวิดีโอรีวิวแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลมือถือรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Tech Mobile Hub และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป